แหล่งรวมพันไม้ หลากหลาย การคมนาคม เกษตรคน นิยม ชมสินค้าตลาดนัด วันนี้รายการกระจกสามวาจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนุ่ม อดีตวงที่มีความสำคัญในอดีตกาลไม่นานมากในสมัยผมอยู่ม.ต้นก็คือวง วี อาร์ พี ของกามิกาเซ่นะฮะ ปีเตอร์ ชลพัฒน์ จี้เพชร หรือปีเตอร์วง วี อาร์ พี ของกามิกาเซ่ น้องเล็กสุดของวงนะครับ ปีเตอร์ชลพัฒน์นะครับ เกิดเมื่อวันแรมสิบค่ำเดือนสี่วันพฤหัสบดีที่สิบเอ็ดมีนาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือหรือคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่หกที่ของตัวเองก็คือ รักเธอมากกว่าใคร Love You More นะครับ
ใคร
ต่อ
ให้เธอต้องเซอร์ไพรส์อย่าไปเชื่อคำใครๆมันไม่จริง อยากบอกให้รู้ I love you มากกว่าใคร จะมีคนไหนที่จะ love you มากไปกว่าฉัน
มาปี
ราราราเรื่อยไป
และ ในปีนั้นปีเตอร์ก็ได้ร้องเพลงรักกันอย่าบังคับ รวมวงกามิกาเซ่นะครับ
ฉันไม่ชอบต้องเดินไปตามทางของใครทั้งนั้นน่ะฉันก็มีหัวใจมีหัวใจเล็กๆ
ต่อมาในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขัดใจ สองพันสิบห้า นะครับ และก็เพลงกล้าไหม ก็คือรวมวงของกามิกาเซ่เหมือนกัน
จะผิดจะพลั้งให้มันพังในมือของเรา
และก็เป็นเพลงซิงเกิลกลุ่ม ก็คือเพลงห้องนี้ที่มีเธอ วี อาร์ พี คูณไปกับมังกรนะครับ
อยู่ไกล ห่างกัน แต่ความคิดถึงไม่เสื่อม
ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพลงคิดแบบไหน Feel It Too ก็คือร้องคู่กับ Mine นั่นเองนะครับ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กามิกาเซ่ก็ได้ถูกปิดตัวลง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกวดการแข่งขัน The The Next Boy Girl Band นะครับ
เหมื นหัวใจ ไม่เหลือใจ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีเตอร์ก็ได้ร้องเพลงแค่มองตาคู่กับวงไคลแม็กซ์ ซึ่งมีก้าวหน้าที่ได้พูดไปแล้วนะครับ พี่ลอตเต้ พี่โตโต้ธนเดชนะครับ แล้วก็อีกคนนึงเราขอไม่
เธอมีคำถามว่าใครคิดถึงเธอ มองเข้ามาที่ตาของฉันแล้วจะเจอ ทุกๆคำ
ก็ปีล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ได้เล่นซีรีส์เรื่องไวรัสไวเลิฟตอนหอซ่อนรัก รักรับบทเป็นคิม ทวัชนันท์นะครับ รับบทโดยรับบทเป็นถานะครับ ซึ่งคิมได้ชอบถามาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่น เปิดเพลงไลฟ์เขาฟังทุกวันพอโตก็แอบชอบกันเองนะครับ
เออ เจก็ได้ยินเหมือนกันนะ แบบใครเป็นฆาตกรอะไรสักอย่างอะ
ซึ่งเรื่องราวของ หอซ่อนรักจะเป็นยังไงนั้น ก็ต้องไปติดตามชมได้ในวันอาทิตย์ ทิตย์ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ และเวลา สิบแปดนาฬิกาทาง ไลน์ ทีวี นะครับ ปีเตอร์ชลพัฒน์นะครับ ก็ผ่านการเล่นละครร้องเพลงมานานตั้งแต่ผมยังอยู่มัธยมต้นเลยด้วยซ้ำหรือเผลอๆประถมเลยด้วยซ้ำนะครับ จนตอนนี้ผมก็ได้เรียนมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นปีหนึ่งแล้ว ก็เขาก็มีกระแสและอิทธิพลมากขึ้นนะครับทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย หลากหลาย ตั้งแต่เพลง ภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ และอีกมากมายที่จะมาในอนาคตนะครับ วันนี้รายการกระจกสามวาก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย